ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย QTC ผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าชั้นนำของไทย สนใจหม้อแปลงไฟฟ้าโทร 02 379 3089-92 ช่วงช่างคุย
ช่วงช่างคุยค่ะ ก็ส่ง SMS เข้ามาได้ต่อนะคะ 4838106 นะคะ คุณใช้ค่าไฟไปกี่หน่วย ใช้ไฟไปกี่หน่วย แล้วก็เสียค่าไฟไปเท่าไหร่นะคะนี่มีค่ะ
ครับผม
ใช้ไป 113 หน่วย ใครจำหน่วยได้บอกมาได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่บอกไปค่ะ เราจะมาคุยนะคะกับหนึ่งท่านนะคะ เป็นหญิงเก่งของเราค่ะพี่หนึ่งคะ ท่านเป็นทั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท
ครับผม
SPCG จำกัดมหาชนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสุดยอดนักธุรกิจผู้หญิงอาเซียนนะคะ ในฐานะผู้บุกเบิกธุรกิจด้านพลังงานแสงอาทิตย์รายแรกของประเทศไทยจากสมาพันธ์นักธุรกิจสตรีอาเซียนค่ะ ยังได้รับรางวัล Leading a Woman Power Solar Energy Transformation ในฐานะผู้นำบุกเบิกโซลาร์ฟาร์มสำเร็จจากองค์การสหประชาชาติ UN เลยนะคะ นอกจากนี้พี่หนึ่งคะปี 2555 ของเขานะคะ ยังติดเป็น1ใน 15 นักธุรกิจหญิงที่น่าจับตามองแห่งเอเชียในนิตยสาร Forbes ด้วยค่ะ
อืมโอเคครับ
ตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ คุณวันดีกุญชรยางคงจุนเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดรหนึ่งสวัสดีค่ะน้องเหมียว
สวัสดี ครับผมขอบพระคุณคุณวันดีมากเลยนะครับที่มาเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สายให้เราวันนี้นะครับ ก็
ยินดีค่ะ
เอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางรัฐบาลนะครับสนับสนุนให้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาของบ้านเรือน บ้านเรือนนี่คือบ้านเรือนคนธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะบ้านประเภทอยู่อาศัยเนี่ยค่ะประเภทบ้านอยู่อาศัยนะคะ
นะครับผม นะครับคุณ
ค่ะ
วันดีช่วยอธิบายให้พวกเรากระจ่างหน่อยได้ไหมครับว่านโยบายที่ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอกราบเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะท่านผู้ฟังนะคะอย่างนี้ว่าคือต้องเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะของประเทศไทยนะคะที่รัฐบาลเนี่ยท่านได้ประกาศการรับซื้อไฟฟ้านะคะให้ประชาชนแบบเราเนี่ยค่ะคือชาวบ้านแบบเราเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะบนหลังคานะคะบนหลังคาบ้านของเรานี่แหละแล้วก็
ค่ะ
กลางวันมีแสงอาทิตย์ก็หลังคาของเราก็จะผลิต ไฟฟ้านะคะแล้วก็ส่งเข้าไปที่สายส่งของการไฟฟ้าเลยหน้าบ้านเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีสองสายไฟสายไฟหนึ่งเราผลิตขายคืนให้กับการไฟฟ้า
ค่ะ
อีกสายหนึ่งเราก็ซื้อมาใช้เวลากลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกลางวันเนี่ยตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยแม้ว่าเราไปทำงานนะคะถ้าเรามีติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่บนหลังคาบ้านเราเนี่ยหลังคาบ้านเราก็สามารถที่จะทำเงินได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
อืมครับ
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะคะต้องเน้นว่าบนหลังคาเท่านั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขนาดไม่เกิน10กิโลวัตต์นะคะ
ค่ะ
10กิโลวัตต์เมื่อกี้เห็นท่านดร.กับน้องมะเหมี่ยวพยายามอธิบายทางช่างเนี่ยเราก็บอก
ค่ะ
อืม
จะอยู่ในพื้นที่สักประมาณ30ตารางเมตร40ตารางเมตรบนหลังคาบ้านเรานะคะ
ค่ะค่ะ
คือตั้งแต่22ถึง30ตารางเมตรเนี่ยนะคะคือก็จะแปะไว้บนหลังคาบ้านเราเนี่ยแล้วก็เราก็สามารถที่จะผลิต ไฟฟ้าได้แล้วก็ขายได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่เกิน10กิโลวัตต์เท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องเป็นข่าวดีที่จริงๆแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
เราพยายามทำมาตั้งช่วงเวลาเป็นกว่าปีแล้วค่ะเพิ่งจะสำเร็จนะคะตอนนี้เองว่า
ค่ะ
SPCG เนี่ยเป็นบริษัทแห่งแรกที่จับมือกับธนาคารกรุงไทยนะคะ
ค่ะ
ให้เงินกู้คือให้สินเชื่อนะคะเพื่อประชาชนเนี่ยติดตั้ง solarroof ได้บนหลังคานะคะเป็นสินเชื่อที่ชนิดที่เขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องมีค้ำประกันอะไรเลยนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมาเซ็นค้ำไม่ต้องมามีอะไรเลยนะคะแต่ว่าคือขอมีเงื่อนไขว่าต้องมีรายได้ประมาณ
ค่ะ
50,000 บาทนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คือไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยเรียกว่าใช้เงินกู้ของกรุงไทยได้เลยนะคะเพียงเราจ่ายเงินดาวนะคะมีให้เลือก2อัตราคือจะจ่ายเงินดาว
อืม
20% หรือ 30% ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่เหลือนะคะคือใช้การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินแล้วก็เงินที่ไปผ่อน8ปีเนี่ยใช้ช่วงระยะเวลาคืน8ปีนะคะ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 8.88% เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือใช้เงินที่ขายไฟเนี่ยค่ะที่ดร.หนึ่งขายไฟได้เวลากลางวันเนี่ยน้องมะเหมี่ยวขายไฟได้เวลากลางวันจากหลังคาบ้านเราเนี่ยเป็นเงินผ่อนนะคะใกล้เคียงกันเลย
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
8 ปีปุ๊บเนี่ยนะคะก็ระบบก็จ่ายตัวเองหมดเลยนะคะ
อืมค่ะ
นั้นที่เหลืออีก17ปีเนี่ยคือรัฐบาลรับซื้อเราด้วยสัญญานะคะซื้อขายไฟฟ้าถึง25ปี
ค่ะ 25ปีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเซซะว่าผ่อนไป8ปีแล้วที่เหลือ17ปีคือกำไรของเราล้วนๆเลยนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยนะคะเอาระบบขนาดใหญ่ที่สุดนะคะสมมุติว่าถ้าติด 800,000 ประมาณ 800,000 บาท10กิโลวัตต์นะคะอันนี้ใหญ่ที่สุดที่มีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือดาวเพียง 164,000 นะคะแล้วที่เหลือเนี่ยก็ใช้เงินกู้ไม่ต้องใช้เงินควักจากกระเป๋าเลยค่ะรายได้จากการ
ค่ะ
ขายไฟจะใกล้เคียงกับรายได้ที่เอามาผ่อนเลยคือคำนวณให้มันพอดีกันนะคะ
อืมค่ะ อันนี้มีอาจจะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะอาจจะช่วยให้คนฟังเห็นภาพก็คือมีเรามีเห็นว่าถ้าเกิดผ่อนเนี่ยสำหรับ36ตารางเมตรใช่ไหมคะ
เอาไซส์ใหญ่ดีกว่า
ค่ะ
ไซส์
เมื่อกี้
ใช่ค่ะไซส์ใหญ่
ใหญ่ไซส์
อืม
สุดเลยค่ะไซส์ใหญ่สุด
80 ตารางเมตรนะคะผ่อนเดือนละ8,374บาทแต่เราขายได้ในราคา8,334บาท
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพร
อืม
ค่ะ
าะเซซว่าขายคือขายกับผ่อนเนี่ยใกล้กัน
ค่ะใช่ค่ะ
คือถ้าจะพูดว่าขายไฟ 8,300 ก็ผ่อน 8,300 เหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คือเรียกว่าเราคำนวณให้เรียกว่าได้ประโยชน์สูงสุดนะคะนั้นไซส์เล็กรองลงมาก็จะตกประมาณ
ค่ะ
300,000 กว่าบาทมี 300,000 กว่าบาท
ค่ะ
400,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วก็รัฐบาลเนี่ยรับซื้อถึงอัตรา
ค่ะ
6.85 บาทนะคะต่อหน่วยเหมือนที่ตั้งกี้น้องมะเหมียวเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะ
ค่ะ
ว่า 6.85 บาทในขณะที่เราซื้อในวันนี้นะคะชาวบ้านแบบเราเนี่ยซื้ออยู่วันนี้ก็คือประมาณ4บาทกว่าถึง5บาทนะคะใกล้ๆกันแต่แล้วรัฐบาลรับซื้อจากเราถึง 6.85 บาท
ครับผม
ก็จะสิ้นสุดภายใน30มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ถึงภายใน 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
นี่ผมต้องรีบไปซื้อโฮมโปรเดี๋ยวมะเหมี่ยวจัดรายการไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องไปโฮมโปรเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
พี่หนึ่งซื้อเผื่อเหมียวด้วยนะคะ
นะครับเดี๋ยวผม
<laughs> เห็นบอกว่ามีจำหน่ายที่โฮมโปรแล้วใช่ไหมคะ
คือใช่ค่ะตอนนี้เราเพื่อความสะดวกของ ท่านผู้ฟังเลยนะคะโฮมโปรทุกสาขาเนี่ยก็เป็นผู้แทนจำหน่ายของ
ค่ะ
SPCG ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การ
ค่ะ
จำหน่ายในประเทศไทยอีกนะคะที่เราเลือกช่องทางโฮมโปรเพื่อให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดเพราะโฮมโปรมาอยู่ทุกสาขานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เข้าไปในส่วนของ customer service บริการลูกค้าได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
บอกว่าแล้วตอนนี้แต่ที่สำคัญมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยเนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เขาให้มาในรอบแรกเนี่ยแค่เพียง300หลังเองค่ะหรือในวงเงิน100ล้าน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนนี้ยังเหลือบ้างไหมครับคุณวันดีครับเพราะเห็นออกข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเหลืออ ยู่บ้างค่ะแต่ว่าก็ต้องเร่งรีบหน่อยนะคะคือเนื่องจากว่าเพราะทุกคนก็เดินเข้าไปแล้วก็จองได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
จ่ายเงินจองเพียง 1,000 บาทเองนะคะแล้วเราก็จะต้องไปเดินเรื่องให้ท่านไม่ต้องทำอะไรต้องไปเดินเรื่องขายไฟเดินเรื่องติดตั้งระบบนะคะจนกระทั่งท่านพร้อม
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ขายไฟก็จะ เก็บเงินในส่วนที่เหลือนะคะก็คืออีก
โอเค
อืม
ประมาณไม่เกิน 20% นะคะ 20-30% เลือกเอาได้แล้วที่เหลือก็ธนาคารจ่ายให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามบ้างถามคุณวันดีบ้างนะครับเมื่อกี้ยังมีคำถามสงสัยอยู่หลายประการเหมือนกันคืออย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยอย่างไฟบ้านเราเนี่ยครับเข้าใจว่า เมื่อกี้บอกว่าต้องติดสายเพิ่มอะครับใช่ไหมครับจากการไฟฟ้าเพราะว่าปัจจุบันเรามีสายหนึ่งที่เป็นสายใช้ไฟอยู่ป่ะครับ
อืม
สายซื้อเข้ามา
ใช่ไหมสายซื้อแล้วก็มันต้องมีสายขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายขายค่ะ
ทีนี้ใช่ไอ้สายขายเนี่ยครับมัน ทางรัฐบาลจะมาติดให้เหรอครับหรือว่าพอเราติดโซล่าร์แล้วติดให้เลย
เราเดินให้เรียบร้อยค่ะเราเดินให้เรียบร้อยหมดเลยแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยโดยการไฟฟ้าเนี่ยจะมาตรวจสอบความปลอดภัยก่อนรับ รับไฟเข้าไปในระบบของการไฟฟ้านะคะคือสมมุติว่าถ้าบ้านด็อกเตอร์ติดนะคะก็
อืม
ครับผม
คือเราในฐานะ SPCG ก็จะติดตั้งแผงติดตั้งเครื่องแปลงไฟเดินสายไฟไปจ่อไว้นะคะ
อืม
แล้วการไฟฟ้าสมมุติว่าบ้านเราอยู่ในกรุงเทพบ้านด็อกเตอร์อยู่ที่ไหนฮะกรุงเทพใช่ไหมคะ
อยู่กรุงเทพครับกรุงเทพ
ค่ะ
ก็จะการไฟฟ้านครหลวงก็จะมาตรวจสอบก่อนตรวจสอบความปลอดภัยตรวจสอบขนาดสายอุปกรณ์ป้องกันทั้งหลายทั้งปวงว่าไฟเราต้องเข้าไปสู่ระบบของการไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ไฟที่เราส่งเข้าไปเนี่ยการไฟฟ้าท่านก็เอาไปจำหน่ายต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของไฟต้องได้รับ การรับรองมาตรฐานนะคะแล้วก็การไฟฟ้าก็จะมาตรวจสอบแล้วถึงจะให้เชื่อมโยงได้นะคะ
อืม ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวถ้างั้นถามต่อเลยนะครับแสดงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไฟที่ผลิตได้เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ใช้ภายในบ้านเหรอครับ
ไม่เลยค่ะไม่เลยขายเลยค่ะดีมากเลยคือเพราะว่าขายรับซื้อเรา
อืม ค่ะ หมายถึงค่ะค่ะ
6.85 บาทนะคะทุกหน่วยเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมก็แสดงว่าเราเนี่ยซื้อไฟจากสายเดิมคือสาย4
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ซื้อสาย 4 บาทขาย
ซื้อ ซื้อสาย 4 บาท
ซื้อสาย 4 บาทค่ะ
6.85 บาท
แล้วขายไปสาย6 บาท
6.85
ถูกต้อง 6.85 บาท
บาท
แต่ว่าไอ้สองสายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันคือเราไม่
อืม
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะคนละสายกันเลย
เรา ไม่ได้ใช้ในบ้านเรา
ไม่ได้ใช้คือบ้าน
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ใช้ในบ้านเนี่ยยังเป็นไฟจากการไฟฟ้านครหลวงในราคา4บาทที่เราซื้อใช่ไหมคะแต่ที่เราได้จากหลังคาเนี่ยเอาไปขายในราคา 6.85แล้วอย่างงี้เนี่ย
ถูกต้องใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเหตุผลที่ท่านรัฐบาลเนี่ยต้องสนับสนุนราคาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเหตุว่านะคะคือเนื่องจากว่าความต้องการไฟในกลางวันเนี่ยถือเป็นช่วงความมีความต้องการสูงสุดใช่ไหมคะรายการเราเนี่ยช่างมันเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
คือต้องรับรู้ว่าเขาเรียกว่าพีคถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะ
แล้วครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลต้อง มาทำการผลิตไฟฟ้าเพื่อเอามาให้บริการแก่ลูกค้าช่วงพีคเนี่ยในต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงของการผลิตในเวลากลางวันก็คือเหมือนลูกเหมือนระฆังคว่ำน้องมะเหมียวนึกถึง
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ระฆังคว่ำ
ค่ะระฆังคว่ำ
เพราะฉะนั้นก็จะไปตอบสนองช่วยรัฐบาลลดการผลิตไฟฟ้าช่วงพีคพอดีเลยนะคะ
อืมค่ะ
อันที่สองก็คือในเรื่องของการลดโลกร้อนนะคะ
ค่ะค่ะ
คือผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยคือจะไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใดๆใช้จากแสงอาทิตย์ นะคะซึ่งเราก็จะลดต้นทุนในเรื่องของการนำเข้าเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็เป็นพลังงานสะอาดที่ไม่มีมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆว่าเราหลังคาบ้านของเราก็จะช่วยผลิตไฟฟ้าทุกหลังคาบ้านในประเทศไทยต่อไปก็จะช่วยผลิตไฟฟ้าเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่สายส่งที่จะได้พลังงานสะอาดลดการสูญเสียเงินตราต่างประเทศลดโลกร้อนแล้วก็ยังลด
อืม
เรื่องของการช่วย การผลิตไฟฟ้าสำรองในช่วงความต้องการสูงสุดด้วยนะคะซึ่ง
ครับผมครับผม
อืม
เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างแพง
ค่ะ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เรียนดร.ว่าแผงเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยรับประกัน
ค่ะ
25 ปีนะคะ
รับประกัน
หมาย
จะรับ
25 ปี
ถึงว่า
ประกัน 25 ปี
รับประกันว่าอะไรครับ
แผง แผงเซลล์ SPR นี่ใช่ไหมคะ
คุณภาพเลยค่ะ รับประกันคุณภาพเลยปีที่ 25 เนี่ยนะคะของเราเลือกใช้บริษัทเคียวเซรา
เคียวเทล่า
เคีย
ญี่ปุ่น
อืม
วซ่า
นะคะที่มีการผลิตมา
ค่ะ
แสงมากว่า35ปีแล้ว
ค่ะ
คือปีที่25นะที่บ้านด็อกเตอร์เนี่ยจะต้องผลิตไฟไม่น้อยกว่า80%นะคะ
ครับ ของวันแรกใช่ไหมครับ
อืม
ของกำลังการผลิตเช่นถ้ากำลังการผลิต100วัตต์ในวันที่ซื้อคือวันนี้
ครับ
อีกที่ปีที่25เนี่ยต้องผลิตประมาณ80วัตต์นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราไม่มีสัญญารัฐบาลรับซื้อเรา25ปีนะคะถึงเวลานั้นเราก็เอามาใช้เองในบ้านได้เหมือนเมื่อกี้ที่ดร.พูด
อ้าวแต่ว่ามันสายมันต่อคนละที่กันนี่ครับ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะแค่สลับนิดเดียวเองเลยค่ะ
คุณวันดี แล้ว
สาย
อืม
เราต้อง
ไฟปลดสายไฟออกแล้วก็เอาเข้าตู้ไฟบ้านเราเท่านั้นเอง
อ๋องั้นเสียบเองเลยป่ะครับเสียบเองไม่ได้นี่
ทำได้ค่ะเสียบเองเนี่ยเลยค่ะก็ต้องเรียกให้ทางไฟฟ้าเข้ามาตรวจสอบก่อนใช้เหมือนกัน
เหรอครับ ต้องเรียกการไฟฟ้าอยู่ดีเนี่ยผม
ต้องค่ะ
อืม
สอบถามหน่อยครับแล้ว การคำนวณที่เราคำนวณมาเนี่ยครับเมื่อกี้แสดงว่าเข้าใจว่าไฟเราไอ้ค่าผ่อน8,374สมมุติว่าเป็นแบบ
แบบไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
XL ค่ะ
ก็คือเราผ่อนให้ธนาคารกรุงไทยถูกป่ะครับ
อ่า
ตอนผ่อนให้ธนาคารกรุงไทยไปเสร็จแล้วไอ้เงิน 8,300กว่าบาทเนี่ยเราได้จากรัฐบาลมาจ่ายเข้ากระเป๋าเราต่างหาก
คิดง่ายๆเลยนะถูกต้องคืออย่างนี้ค่ะคือ
ค่ะ
8,000 สมมติ 8,300 แล้วกันนะคะที่เงิน
ครับ
ค่ะ
ที่ต้องผ่อนแบงค์นะคะเมื่อกี้บอกท่านดร.ว่าเราติด10กิโลวัตต์ถูกไหมคะ10
ค่ะ
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
กิโลวัตต์นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คะถ้าเราคิดว่าความเข้มแสงกรุงเทพเนี่ยประมาณเซว่า 4-5 ชั่วโมงเอาเซว่า 4.5 นะคะมันทั้งวัน
ค่ะ
6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น12 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เราเก็บได้สูงสุดเนี่ยคือประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันหนึ่งเราได้50หน่วยนะคะ50หน่วยคูณด้วย30วันเราก็ได้
ค่ะ
1,500 หน่วยถูกไหมคะ
ค่ะ
1,500 หน่วยคูณด้วย 6.85 นะคะดร.จะได้ประมาณเกือบ
อืม
10,000 บาทนะคะ
ครับ
อืม
แต่เวลาคำนวณให้แบงค์เนี่ยต้องคำนวณแบบเขาเรียกว่าคำนวณแบบมีความเสี่ยงสุดๆ
ก็คือ
อืมอันนี้คือเราคำนวณแบบเสี่ยงสุดแล้วขั้นต่ำ4 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมคะ
แสดงว่า
ใช่ใช่
อืมค่ะ
แสดงว่าความเป็นจริงเนี่ยเราผลิตไฟได้ตั้งแต่6 โมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 6โมงเช้าถึง
มีแนวโน้ม
6 โมงเย็นเลยค่ะมีแสงอาทิตย์ตอนไหนก็ผลิตได้ทันทีแล้วก็
หก ก็คือ 12
อืม
ไหลเข้าสู่ของมิเตอร์ทันทีมิเตอร์คลิกคลิก
ชั่วโมง
ค่ะ
คลิกไปแล้วก็คือเงินที่เราขายได้
อืมค่ะค่ะก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่เราจะได้
อืม คืนทุนเร็วกว่านี้
รายได้คืนทุนเร็วกว่านี้ได้
ใช่
ใช่ค่ะถูกต้องแต่เวลาแบงค์คิดเนี่ยเหมือนอย่างน้องมะเหมี่ยวรู้เนาะเวลาแบงค์คิดก็ต้องคิดแบบโอ้โหให้
เยอะกว่านี้ อืม ค่ะ
sensitive สุดๆให้เรียกว่ามีความเสี่ยงเรียกว่าแบงค์เสี่ยงน้อยสุด
แบบใช่ๆแบบว่า มีความเสี่ยงที่สุดค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเคถามเพิ่มเติมเลยครับทีนี้ที่ว่าเป็นบ้านครัวเรือนเนี่ยครับ
อืม
อย่างออฟฟิศเนี่ยถือเป็นบ้านครัวเรือนหรือเปล่าครับหรือต้องเป็นที่อยู่อาศัยออฟฟิศออฟฟิศไม่ใช่
ไม่ถือค่ะ คือต้องเป็นประเภทที่อยู่อาศัยประเภทผู้ใช้ไฟประเภทหนึ่งค่ะคือเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกออฟฟิศพวกอะไรต่างๆมันต้องเป็นผู้ใช้ไฟ
ก็คือเหมือน
ที่อยู่ในประเภทหนึ่งเท่านั้นนะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นใช่ไหมคะ
ต้องเป็นผู้ประเภทหนึ่งเท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นทาวน์เฮาส์ที่ไม่ใช่ของเขาเอง
โอเค
ทาวน์เฮาส์ก็ได้ค่ะแต่ต้องเป็นประเภทหนึ่งนะคะน้องมะเหมี่ยว
อย่างเงี้ยล่ะคะ ประเภทหนึ่งนะคะได้ค่ะ
แต่ ถ้าทาวน์เฮาส์เนี่ยเราอาจจะมีพื้นที่จำกัดก็ต้องติดเล็กลงไปอีกนะคะ
ค่ะค่ะ
สมมติอย่างบ้านพี่วันดีอย่างเงี้ยค่ะพี่วันดีมีบ้าน4หลังติดหมดเลย10
ค่ะ
กิโลวัตต์ทุกหลัง
อ้าวแล้วไม่เหลือให้ลูกค้าบ้างเลยครับพี่
อืมค่ะ
หมายถึงว่าติดเองไปแล้ว
อัน นี้เขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วค่ะพี่หนึ่งคะ
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมถาม
คือเราค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามต่อนะครับแล้วทีนี้เข้าใจว่าหลังคาในการติดเนี่ยมันมีข้อจำกัดไหมครับอย่างเช่นบ้านผมนี่แหละบ้านผมนี่เลยครับติดอยู่บนซีแพคโมเนียนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
โอ้ซีแพคนี่
ติดได้ไหม
สบายมากเลยค่ะเพราะว่าจะไม่เจาะเลยนะคะเราจะไม่มีการเจาะเลยสำหรับซีแพคเพราะบ้านดรซีแพคดรจะมีโครงเหล็กถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
ครับใช่ครับ
เราก็ใช้ตะขอเกี่ยวเข้าไปในระหว่างซีแพคที่ซ้อนกันน่ะแล้วก็เข้าไปยึดจับ ตรงเหล็กด้านใน
อืม
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
มีโครงรับแผงด้านนอกทำให้หลังคาเย็นขึ้นด้วยเราจะประหยัดแอร์ด้วยนะคะ
อืม
อืมค่ะค่ะอืม
อย่างนี้มันต้องรีบติดแล้วครับถ้า
เนาะ
ราคาดีขนาดนี้
ฟังแล้วมันก็เหมือนมีข้อดีเยอะมากค่ะ
นี่ซีแพคนี่ตอบโจทย์เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเป็นหลังคาที่เป็นอย่างอื่นล่ะครับที่เป็นสมมุติว่าเป็น
ยกตัวอย่างถ้าหลังคาสังกะสี30 ปีนี่ไม่แนะนำนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นหลังคากระเบื้อง30ปีนี่ไม่แนะนำนะคะที่มันกรอบมากแล้วอย่างเงี้ยหรือเป็นเพราะว่าอย่าลืมถ้าดรติดปุ๊บเราต้องคิดว่าเราจะอยู่อีก25
กระเบื้อง อืม ค่ะ
ปีนะคะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะค่ะแสดงว่า
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพูดง่ายๆว่านี่เป็นสัญญากับรัฐนะคือสัญญากับรัฐมั่นใจได้
ค่ะ
100% เลยนะคะ
ค่ะ
นะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไทยนะคะเพราะว่าอีก7 ปีแก๊สในอ่าวไทยเรากำลังจะหมดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สัมปทานเราก็ยังเปิดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานทุกคนช่วยกันใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานทดแทนทุกรูปแบบเนี่ยเราก็จะลด การผลิตไฟฟ้าจากแก๊สจากเชื้อเพลิงที่มาจากพวกพลังงานสิ้นเปลืองนะคะ
โอเค
ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมการลดโลกร้อนด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือความมั่นคงด้านพลังงานที่เป็นอันดับหนึ่งเลย
อืมค่ะ
โอ้โหครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับแล้ว
อืมค่ะ
ถ้าเป็นโครงหลังคาซีแพคเนี่ยมันเราเคยมีคำนวณไว้ไหมครับว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมันประมาณเท่าไหร่
อ๋ออย่างค่ะดรถามดีมากค่ะมาตรฐานของหลังคา CPAC เนี่ยเขาจะสามารถรับน้ำหนักได้40 กิโลนะคะต่อตารางเมตรนะคะแต่น้ำหนักของเราเนี่ยตกประมาณ13
40 กิโลต่อตารางเมตร
กิโลค่ะ
ค่ะ
ต่อตารางเมตร
40 กิโลต่อตารางเมตรนี่คือรวมน้ำหนักของกระเบื้องไปหรือยังครับ
เป็นน้ำหนักมาตรฐานที่บนกระเบื้องเนี่ยค่ะที่จะรับได้
อ๋อรับอยู่บนกระเบื้องอีกทีแสดงว่าไม่รวมน้ำหนักตัวมันเอง
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่รวมค่ะไม่รวม
อ๋อถ้างั้นก็สบายมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราก็คือใช้13 กิโลเอง
ค่ะค่ะ
นะครับก็
แล้วตามนโยบายของรัฐบาลที่เพิ่งออกประกาศออกมานะคะที่อะไรก็แล้วแต่ที่จะไป
ค่ะ
ตั้งเพิ่มเติมหลังคาถ้าน้ำหนักต่ำกว่า 20 เนี่ยไม่ต้องไปขอใบอนุญาตกับ ปรับปรุงอาคารนะคะ
นะครับก็เคลียร์อีกทีคือปกติถ้ามีการต่อเติมอาคารเนี่ยจะต้องมีการ
ค่ะอืม
ใช่ต้องไปขอเขาเรียกอ .1 อ .1 ค่ะ
ไปขออนุญาต ที่เขต
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะแล้วก็คือ10 กิโลวัตต์ก็ไม่ต้องไปขอรองอด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอรองอ
ค่ะอืมค่ะ
รองอนี่คือโรงงาน
รองออนุญาตประกอบกิจการโรงงานนะคะก็เลยท่านรัฐบาลท่านก็ยกเว้นให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าโอ้โหอำนวยความสะดวกสุดๆเลยแต่ตอนนี้ภาคประชาชนเนี่ยยังไม่รู้ว่าโอ้โหบ้านตัวเองมีสิทธิ์จะทำเงินได้เนี่ยอันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
เป็นจุดที่ต้องมาช่วยกันประชาสัมพันธ์
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจัดรายการเสร็จแล้วผมจะแวะโฮมโปรเลยครับ
<chuckles> แล้วอย่างงี้ค่ะ
รีบเลยนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัด
ค่ะอย่างงี้แล้วมีประกันไหมคะการดูแล ยังไงเอ่ยเกี่ยวกับ
อ๋ออันนี้ประกัน 2 ปีนะคะดีมากเลยค่ะน้องมะเหมี่ยววันนี้เป็นบริษัทเราจะรับประกันฟรี2
ค่ะ ค่ะ
ปีนะคะแล้วก็จะดูแลเรื่องการผลิตไฟฟ้าให้25
ค่ะ
ปีเลยค่ะ
ดูแลเรื่องการผลิตให้เนี่ยนะคะ
ดูแล แล้วต้องดูแลนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายป่ะครับ
ใช่ค่ะดูแลโดยอย่างนี้ค่ะท่านดร.ก็คือเราใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเครื่องแปลงไฟในบ้านที่เราจะติดให้มันก็คือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นี่เอง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสื่อสารกับเครื่องทุกวันพอเย็นมาปุ๊บจะกดคลิกไปหาดร.เลยวันนี้ทำเงินได้เท่าไหร่ผลิตไฟได้เท่าไหร่นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เราก็ตั้งใจว่าเราจะทำให้25 ปีเลยเพราะว่ามันจะเป็นความยั่งยืนและที่สำคัญคือเราสามารถที่จะควบคุมการปฏิบัติงานได้จากสำนักงานของเราด้วยนะคะ remote monitoring ให้
เดี๋ยวผมขอถาม
อืม
พอสมมุติดร.ออกไปทำงานอย่างเงี้ยจะไม่ได้สนใจว่าบ้านของตัวเองผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไป install ในแอปให้ด้วยนะคะต่อไปท่านดร.ก็ไม่ต้องเล่นไลน์
อืม
อืม
ค่ะ
กดมาดู
ดูว่าผลิตเงิน
ว่าวันนี้ไฟผลิตได้เท่าไหร่
ใช่ดูว่าได้เงินเท่าไหร่แล้ว
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ได้เงินเท่าไหร่ถูกต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับอีกนิดนึง กำลังตื่นเต้นกับการรื้อไฟมากก็เลยไม่เสียสมาธิเลยครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ ทีนี้การติดตั้งถ้าจะเริ่มต้องทำยังไงมีคนถามมาเลยครับมีคนจะซื้อแล้วทาง SMS เราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากจะติดตั้งไปเริ่มตรงไหนดีครับ
เนาะนี่อันนี้ค่ะ
เอาเริ่มที่ Home Pro เลยค่ะท่านเดินไปที่ Home Pro เลยค่ะหรือว่าโทรเข้ามาของcall
เอาไปเริ่มที่โฮมโปร
center ที่ SPR ก็ได้นะคะ
เบอร์อะไรเอ่ยคะ
ครับ
call center SPR
ค่ะ
ค่ะ call center ของ
ศูนย์
Home Pro ทุกสาขานะคะแล้วก็
ค่ะ
call center ของ SPR ก็ได้นะคะแต่วันนี้พอดีวันหยุดไปที่ Home Pro จะดีกว่าค่ะ
อืมโอ
อืมค่ะ
Home Pro ทุก
เค
ค่ะ
สาขาเลยค่ะไป customer service เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆนะคะก็โทรเข้ามือถือคุณวันดีได้นะคะจะยินดีบริการให้เป็นพิเศษสำหรับ 300ลูกค้าแรก 0895003648 ค่ะ
โอเค เอางั้นเลยนะฮะ โอ้โห 0895003648นะครับ
3648 ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคเดี๋ยว
แล้ว
ถามต่อครับเมื่อกี้บอกว่าซ่อมบำรุง2ปี
ค่ะ ค่ะ
2ปีนี่คือว่าติดตั้งไปแล้วมันเกิด
2 ปีเนี่ยนะคะจริงๆนะคะขอเรียนท่านดร.นะก็ไปไม่ได้ไปทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าระบบ
สอง
ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีอุปกรณ์หลักคือแผงเซลล์แสงอาทิตย์กับอินเวอร์เตอร์
อืม
ค่ะ
แผงเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะคือเช็ดถูก็ไม่ต้องนะคะเพราะมันมีฝนมายกเว้นมีขี้นกหล่นแผะลงมาอย่างนี้เยอะๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องไปเช็ดหน่อยเพราะว่ามันจะบังเงินของเรานะคะ
เช็ดล้าง ค่ะค่ะ
คือไปบังแผงก็บังการผลิตเงินด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็สามารถที่จะ remote monitoring ได้แต่อยากสร้างความมั่นใจค่ะเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ค่อนข้างใหม่นะคะคือตอนนี้เราก็มีลูกค้าในมือเรา200กว่าคน300คนเนี่ยคือทุกคนก็ยังงงๆอยู่นะคะแต่วันนี้เริ่มสั่งออเดอร์ชุดที่2ชุดที่3กันแล้วนะคะเพราะว่าพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค
คุ้นเคย เป็นการขายของที่เราไม่เห็นสินค้าด็อกเตอร์คะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นไฟอ่ะไฟมันก็จะอยู่ในสายส่งไปใช่ไหมคะแต่ทุกสิ้นเดือนเราจะได้รับการแจ้งมาจากการไฟฟ้าว่าท่านขายได้เท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้เห็นตอนเมื่อเราซื้อแล้วเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
operate นะคะ
ครับผม
อืม
นั้นเวลาเราไปซื้อตู้เย็นเราจะเห็นว่าฉันหยิบตู้เย็นขึ้นมานะคะแต่ซื้อระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคาเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือพลังงานแล้วก็มันก็ไหลไปสู่มิเตอร์มันก็จะคลิก เตอร์ไปเรื่อยทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือ
อืม
ครับผม
ตัวเงินที่จะได้สิ้นเดือน
โอเคแล้วถ้าหลัง2
ค่ะค่ะ
ปีล่ะครับคุณวันดีถ้าหลัง2 ปีไปแล้วเนี่ยจะทำยังไง
หลัง2 ปีเราก็ยังดูแลให้ค่ะเรายังดูแลให้แต่ยังเป็น remote monitoring นะคะมีปัญหาอะไรเราก็ดูแลเพราะอินเวอร์เตอร์รับประกัน5ปีค่ะ
แล้วถ้ามันเสียหลังจากนั้นผมต้องทำยังไงกับชีวิตครับหมายถึงว่าถ้าเกิดผม
อืมค่ะ จะ
แผงนะคะก่อนอื่นนะคะแผงเสียนะคะสมมติ
ติดไว้แล้ว ไม่ใช่แผงไม่ถึงระบบมันระบบ
ระบบที่จะมีปัญหาเนี่ยนะคะที่เรา operate มาประมาณจากโซลาร์ฟาร์มของเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เข้า6ปีนะคะอุปกรณ์นี่ยังใช้งานไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกอย่างออกแบบมาเรียกว่า
อืม
ป้องกันความเสียหายอย่างสุดฤทธิ์นะคะมีอุปกรณ์ป้องกัน
ค่ะ
ทั้งฟ้าผ่าการลัดวงจรอะไรต่างๆเนี่ยจะเสียหายได้อย่างเดียวคือถ้าเอาปืนไปยิงแผงหรือ ไปได้รับ ของกระทบกระแทกอย่างรุนแรงอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเสียหาย
ครับผมแล้วตอนนี้ถ้าผมจะไปดูตัวอย่างการติด
ค่ะค่ะ
solarroof เนี่ยครับไปดูที่บ้านคุณวันดีได้ป่ะครับมันมีติดไปแล้วไหม
เอาเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะมีบ้านอยู่หลังนึงเนี่ยเปิดไว้
หรือออฟฟิศมีไหมคะที่ อ๋อ
ตั้งมา 4-5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังใช้อุปกรณ์เดิมหมดทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะ
4-5 ปีนั้นหมายถึงว่าตอนแต่ว่ายังไม่ได้ขายไฟเข้าไปใน grid ใช่ไหม
ไม่ขายค่ะใช้เองค่ะแต่ตอนนี้พอเขาเปิดรับซื้อก็ขายเลย
อืม อืมค่ะค่ะ
อ๋อเขาเริ่มขายได้ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วเหรอครับหรือ
ตอนนี้เปิดรับซื้อมาช่วงนี้เป็นช่วงที่ รัฐบาลเขาให้ไปยื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของใครที่ผ่านแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ไปแจ้งขอขายไฟ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก่อนคำถามสุดท้ายค่ะคุณวันดีถ้าเกิด300ท่านแรกนี้นะคะหมดไปแล้วมีแนวโน้มว่ามีคนอยากจะติดมากกว่านั้นค่ะจะมีเปิดรอบ2ไหมคะ
ธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าเขายินดีที่จะพิจารณานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่านี่เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์การเงินประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ที่ให้กู้แบบคลีนโลนดอกเบี้ยถูกมากเลยนะคะ 8.88 เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยคลีนโลนเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาเรียกว่า เงินกู้ส่วนบุคคลที่ไม่มีค้ำประกันเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า15ทุกรายการค่ะ
ค่ะค่ะ
นั้นอันนี้เป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะคะเพราะว่าเนื่องจากเพื่อสนับสนุนถือเป็นโครงการช่วยชาติ
อืม ค่ะค่ะอืมแสดงว่าถ้าใครไม่ทันรอบนี้มีแนวโน้มรอบสองก็อาจจะมานะ
อืม ครับผม
ค่ะใช่ค่ะก็มา
คะ ค่ะ
ชัดเจน
รอบสองได้ค่ะตอนนี้จริงๆต้องขอบอกแอบบอกเล็กน้อยก็เหลือใกล้หมดแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะจริงๆแล้วคือพี่หนึ่งกลัวมากค่ะตอนนี้ดรหนึ่งกลัวว่าถ้าจัดรายการเสร็จแล้วจะไปไม่ทันนะคะ
นั่นสิ ไม่ก็คุณวันดีเขาบอกว่าโทรหาคุณวันดีได้เลยไม่ต้องไปหาเนี่ยบอกเลยขอจองไว้ก่อนแล้วครับจองไว้
ตอน จองได้เลย
ค่ะ
หลังหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าดร.มี30ตารางเมตรนะไม่ได้เงินนะคะ
ค่ะ
ประกันเลยให้คืนระบบเลย
เดี๋ยวผมจองไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมโทรจบหลัง
ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะยินดี
รายการผมจองไว้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะคุณวันดีมีอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะสำหรับผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
ครับผม
ก็ต้องขอกราบวิงวอนนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านว่าพลังงานในวันนี้ของประเทศเราเนี่ย ถือว่าเป็นความมั่นคงที่สำคัญมากเลยอาเซียนกำลังจะเข้ามาสู่ความเป็นจริงในปลายปีนี้นะคะเราเป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนนะคะที่มีความพร้อมที่สุดในด้านทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
location สถานที่ตั้งเรื่องของพลังงานนะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็มีปัญหา crisis เหมือนกันก็เหมือนกับทุกๆชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของแหล่งพลังงานจาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่เราเคยใช้มาเป็นเวลาหลายสิบปีโชติช่วงชัชวาลแก๊สในอ่าวไทยของเราเนี่ยมีปริมาณร่อยหรอลงเราต้องนำเข้านะคะซึ่งมีราคาสูงแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนของค่าไฟที่จะต้องปรับสูงขึ้นเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวนะคะที่เราจะช่วยชาติให้สามารถเดินไปได้ก็ลดการใช้ลงประหยัดพลังงานนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้พลังงานหมุนเวียนใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้มากขึ้นนะคะอาจจะเป็นพลังงานทุกรูปแบบก็ต้องลดการใช้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ช่วยชาติง่ายๆเลยค่ะก็คือลดการใช้นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็หรือใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ
ได้ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ
อืมโอเคชัดเจนครับ ครับผมขอบคุณมากครั่บ
คะยินดีค่ะขอบคุณค่ะแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อย่าลืมไปโฮมโปรนะคะ
ก็ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือคุณวันดีกุญชรยางคงจุนเจริญค่ะสตรีผู้นำการลดโลกร้อนด้านพลังงานแสงอาทิตย์เอาละค่ะเดี๋ยวมาต่อกันเบรกหน้าค่ะ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์ โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย QTC ผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าชั้นนำของไทย สนใจหม้อแปลงไฟฟ้าโทร 02 379 3089-92